น้องดาววีคิดสมาย
เฮ้ย เฮ้ยคุณ ไม่เห็นคนเหรอ
บีมเหรอ
ฝน เดียว
ทำไมแกถึงอยู่ในสภาพนี้อะ
นั่นดิ มอมแมมมาก แกอาบน้ำบ้างปะเนี่ย
ฉัน ฉันอาบน้ำทุกวันนะ ฉันแค่ ไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่ ไม่มีเงินซื้อข้าวกินก็แค่นั้นเอง งั้น พวกแกช่วยฉันหน่อยได้ไหม คือ ฉันขอเงินที่พวกแกเคยยืมฉันไปคืน ถือว่าเห็นแก่ฉันที่เคยช่วยพวกแกเถอะนะ
ช่วยอะไร คนอย่างเธอจะมาเคยช่วยอะไรพวกฉัน
ก็ตอนนั้นไง ที่พวกแกบอกให้ฉันช่วย
บีม แกพอจะมีเงินให้ฉันยืมไหม ตอนนี้ฉันเดือดร้อนมาก ไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครแล้วจริงๆ นะบีม ฉันขอร้อง นะ
อ่าฉันให้ยืมก็ได้ แต่ยืมแล้วต้องคืนนะ อ่ะ
ขอบใจมากนะบีม ฉันจะไม่ลืมพระคุณของเพื่อนที่ช่วยเหลือฉันในยามยากลำบากเลย
อืม
งั้นฉันไปก่อนนะ
ฝน แกเป็นอะไร ทำไมไม่กินข้าวล่ะ แกเป็นอะไรบอกฉันได้นะ บอกฉันมาเถอะ เพื่อนกันมีอะไรก็ต้องช่วยกันสิ
บีม พ่อฉันป่วยต้องใช้เงินรักษาแต่ฉันไม่มี ทองที่มีฉันก็เอาไปขายหมดแล้ว ตอนนี้ฉันหมดหนทางแล้วบีม
อ่ะฝน แกเอาสร้อยนี่ไปขาย แล้วเอาเงินไปจ่ายค่ารักษาพ่อก่อนนะ มีเมื่อไหร่ค่อยเอามาคืน เอาไปเถอะนา เป็นเพื่อนก็ต้องช่วยเหลือกัน ไม่งั้นจะเรียกว่าเพื่อนกันได้ยังไง
บีม แกจะช่วยเหลือใครก็ประมาณตัวเองหน่อยไหม แกเล่นให้ทุกอย่าง ให้ทุกคน ระวังนะให้เกินตัว แล้วตัวแกเองจะเดือดร้อน
แล้วแกมายุ่งอะไรด้วย อ๋อ หรือว่าแกกลัวว่าเพื่อนร่วมงานจะรักฉันมากกว่า แล้ววันคัดเลือกหัวหน้าจะไม่มีใครเลือกแกงั้นสิ
ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นเลยนะบีม ฉันก็แค่เป็นห่วงแก กลัวว่าแกจะเดือดร้อน
ฝน แกเอาไปเลยนะ ฉันเต็มใจให้ ฉันเชื่อว่าแกจะไม่ทำให้ฉันเดือดร้อนแน่นอน
ขอบใจนะบีมขอบใจมากๆเลย
พวกแกหัวเราะอะไรกัน
ก็จะอะไรซะอีกแล้ว ก็หัวเราะแกไง นอกจากซื่อแล้วยังบื้ออีก ให้เองแล้วยังจะมาทวงคืนอีก มีที่ไหน
ไปกันเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวจะสัมภาษณ์งานไม่ทัน
ไปก่อนนะ
บีม
บิว เดี๋ยวก่อนบีม
ทำไม แกถึงเป็นแบบนี้ แกหิวข้าวไหม เดี๋ยวฉันพาไปกินข้าว
ทำไมแกต้องมาทำดีกับฉันด้วย จะมาเยาะเย้ยฉันเหรอ เอาสิ เอาเลย เอาให้เต็มที่ แกคงไม่ต่างอะไรจากสองคนนั้นหรอก
บีม ไปกินข้าวกัน ค่อยๆกินก็ได้บีม ฉันไม่รีบไปไหนหรอก
ก็มันหิวนี่ นานแค่ไหนแล้วที่ไม่ได้กินข้าวอร่อยแบบนี้
ต่อไปนี้ถ้าเธอหิวหรือไม่มีที่พึ่ง ก็นึกถึงฉันนะ
ทำไม เธอถึงช่วยฉันล่ะ เมื่อก่อนฉันก็พูดไม่ดีกับเธอไว้ตั้งเยอะ
ก็เพราะว่าเธอคือเพื่อนฉันไง เพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อน อิ่มยัง ถ้าอิ่มแล้วไปสมัครงานกัน เดี๋ยวฉันพาไป
คงไม่มีใครรับคนสภาพแบบฉันเข้าทำงานหรอก
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวฉันจัดการเอง
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะบิว
ไม่ต้องตื่นเต้นป่ะ เข้าไปข้างในกัน เอ้ย เดี๋ยวก่อนนะ ตอนแกลองเสื้อ ฉันเตรียมเรซูเม่ให้แกแล้วนะ นี่ อ๋อ แล้วก็มีกระเป๋าด้วย อ่ะสะพายเสริมบุคลิก สวยมากเลยแก
ขอบคุณมากเลยนะบิว ขอบคุณสำหรับทุกอย่างเลย
ไม่เป็นไร ก็เราเป็นเพื่อนกันนี่ แกเข้าไปข้างในก่อนได้เลยนะ ฉันขอไปเข้าห้องน้ำก่อน
อืม
สาธุวันนี้ขอให้ได้ขอให้โดนทีเถอะ
แหมแก พวกเรามีความสามารถอยู่แล้ว ไม่ต้องขอพงขอพรอะไรหรอก หืมเดี๋ยว แกได้กลิ่นอะไรตุ่ๆเหมือนฉันไหม
กินอะไรเหรอ อ๋อฉันรู้แล้ว
พวกเธอทำเกินไปหน่อยไหม
โอ้ยไม่เกินไปหรอกเนอะ
จริง แหม อุตส่าห์อาบน้ำแต่งตัวซะดูดี หวังจะชุบตัวเข้ามาอยู่ในบริษัทดังเหรอ ฝันไปเถอะ
บริษัทดีๆน่ะเขาดูออก ว่าคนไหนดีจริง คนไหนมีแค่เปลือก
หยุดพูดจาแย่กับเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้
บิว
ฉันก็นึกว่าใครใหญ่บิวนี่เอง ไม่มีใครคบจนต้องมาคบกับยายบีมแล้วเหรอ
นั่นสิฉันต้องสงสารหรือสมเพชดีเนี่ย
ออกไปจากบริษัทของฉันเดี๋ยวนี้ ก่อนที่ฉันจะหมดความอดทน
เจ้าของบริษัท เธอเนี่ยนะ เจ้าของบริษัท อมขี้ไก่มาพูด ฉันก็ไม่เชื่อ
ก่อนจะสมัครที่ไหน ควรเช็ครายชื่อผู้บริหารให้ดีก่อนนะ เพราะไม่งั้นเวลาสัมภาษณ์ เขาจะจับได้ว่าคนไหนดีจริง คนไหนดีแค่เปลือก
บิว
หยุด ไม่ต้องพูด ฉันไม่อยากฟัง ออกไปจากบริษัทของฉันเดี๋ยวนี้
เออแต่แต่ว่า
รปภมันลากสองคนนี้ออกไปที
เออโอเคโอเคโอเคไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวรอด้วย โอ๊ย
เออ คุณบิวคะ ฉันขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยฉัน
มาคงมาคุณอะไรกันล่ะ เรียกฉันเหมือนเดิมนั่นแหละ อีกอย่างฉันเคยบอกไปแล้วไง ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นให้นึกถึงฉัน เพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อน
ขอบคุณนะบิว ขอบคุณมากจริงๆ ยังไงคุณวันก็ช่วยคุยกับทางธนาคารให้บีมหน่อยนะคะ ค่ะ ได้ค่ะคุณวัน ต้องขอบคุณคุณวันมากๆเลยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงลูกหมู อาหารบ้านฉันอร่อยไหม อร่อย อร่อยทุกอย่างเลย อร่อยก็กินเยอะๆนะ มาหาฉันทั้งที
จ้า
เออ แล้วเราจะคุยเรื่องนั้นกันเลยไหม เอาไว้ก่อน เอาไว้ก่อน กินเสร็จแล้วค่อยว่ากัน
จ้า
กินเล็กๆ เดี๋ยวฉันมานะลูกหมู เธอกินไปก่อนนะ เดี๋ยวฉันไปคุยธุระแป๊บนึง
โอเคจ้ะ
อุ๊ยคุณแม่คะหยกชอบอาหารร้านนี้มากเลยค่ะ ไว้วันหลังเราไปกินกันอีกนะคะ
ได้จ้ะลูก ไว้คราวหน้าเราชวนพี่บีมไปด้วยกันดีกว่านะ
ก็ดีนะคะคุณแม่ พี่บีมจะได้เป็นคนเลี้ยง
เอ๊ะใครอ่ะ
นั่นสิคะคุณแม่ เข้ามาในบ้านเราได้ยังไง
โจรหรือเปล่าเนี่ย นี่เธอ เธอเป็นใครเนี่ยมานั่งเสนอหน้าในบ้านฉันได้ยังไง
เออคือหนูเป็น
อีคุณแม่คะ มันแต่งตัวสกปรกมอมแมมแบบนี้ การนั่งเก้าอี้ราคาเป็นหมื่นของคุณแม่ด้วยค่ะ
คุณแม่ครับ ระวังเชื้อโรคมันจะติดจนล้างไม่ออกนะครับ
หืย ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
อะไรคะเนี่ย
ฉันบอกให้ลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้
ใจเย็นๆนะคะหนูเป็นเพื่อนของบีมค่ะ
ฮะ เพื่อนพี่บีม พี่บีมคบเพื่อน low class แบบนี้ด้วยเหรอ
นั่นสิหยก พี่สาวคุณรสนิยมต่ำจังเลยนะ ที่คบเพื่อนแบบแม่นี่
ทำไมคะฉันมันยังไง
ยังจะมีหน้ามาถามอีกเหรอ หัดส่องกระจกชะโงกดูเงาตัวเองบ้างนะ คนอย่างเธอลูกสาวฉันไม่ควรคบค้าสมาคมด้วยหรอก ไร้ค่าไร้ประโยชน์ แถมทำให้ภาพลักษณ์ลูกสาวฉันดูไม่ดีอีก
เอ๊ะ คุณแม่คะ ดูสิคะ พี่บีมเขาเลี้ยงอาหารมันด้วย
หืมบ้านเธอไม่มีข้าวกินหรือไงข้าวจานหนึ่งตั้งเท่าไหร่เธอเป็นขอทานขอข้าวเขากินเหรอฮะ
โห คุณแม่ครับ ถ้าปล่อยให้แม่นี่คบค้ากับพี่บีมต่อ มีหวังชีวิตล่มจมแน่ๆ เผลอๆ มาเป็นภาระให้คุณแม่อีกนะครับ
จริงค่ะ หยกเห็นด้วยกับพี่เดี่ยวค่ะคุณแม่
นี่พวกคุณเป็นครอบครัวของบีมจริงๆหรือเปล่าคะเนี่ย
ก็จริงนะสิแกถามเหมือนคนไม่มีสมองเลยนะ
ที่หนูถามไม่ใช่อะไรหรอกนะคะหนูแค่สงสัยว่าบีมก็เป็นคนนิสัยดีเป็นเพื่อนที่น่ารัก แต่ทำไม ครอบครัวของบีมถึงแตกต่างกันมากราวฟ้ากับเหว
นี่แกว่าพวกฉันเหรอ คุณแม่คะหยกไม่ยอมนะคะ
หืมปากดีจริงๆเลยนะ มากินข้าวบ้านฉันแล้วยังไม่สำนึก
สมน้ำหน้าปากพ่อยดีนะ
อ้าวยืนเซ่ออยู่ทำไมออกไปจากบ้านคุณแม่ได้แล้ว ฉันไม่อยากให้บ้านมันอัปมงคลไปมากกว่านี้ แล้วเอากระเป๋าสกปรกของแก ออกไปด้วย
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ คุณแม่หยก
ยายบีมแกมาก็ดีแล้ว แม่อยากรู้ว่าแกจะพาเพื่อนสกปรกแบบนี้มากินข้าวในบ้านทำไม
ใช่พี่บีม ถ้าพี่อยากทำบุญทำทานก็ไปทำให้หมาจรจัดที่วัดสิไม่ใช่พาใครก็ไม่รู้มาที่บ้านเรา
พอเลยหยกเธอพูดอะไรออกมารู้ตัวบ้างไหม คุณแม่คะ คุณแม่รู้ไหมคะว่าบ้านเรากำลังจะโดนยึด
ฮะโดนยึด ได้ยังไงอะลูก
ก็บีไม่มีเงินจ่ายค่าบ้านมาสามงวดแล้วนะสิคะ
อ้าวพี่บีมแล้วทำไมพี่บีมไม่จ่ายล่ะคะ
นั่นน่ะสิลูก
ถ้าฉันมี ฉันก็จ่ายไปนานแล้วหยกแทนที่แกกับแม่จะช่วยกันประหยัด แล้วนี่อะไรเอาแต่ผลาญเงินกันไปวันๆ แม่รู้ไหม ว่าลูกหมูเขาจะมาช่วยบีม เขาจะให้บีมยืมเงินจ่ายค่าบ้าน ให้พวกเรามีที่ซุกหัวนอนยังไงล่ะคะ แล้วดูคุณแม่กับหยกทำกิริยาแบบนี้ใส่เขาเขาคงจะช่วยเราอยู่หรอกค่ะ
บีม ฉันขอโทษนะ ฉันคงช่วยครอบครัวเธอไม่ได้แล้วแหละ
ไม่เป็นไรลูกหมู ฉันเข้าใจเธอ
ไม่ช่วย คุณแม่ครับหมายความว่าบ้านจะโดนยึดเหรอครับ
ก็ใช่นะสิ
คุณแม่คะเราจะเอายังไงดีคะ
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
บีม แต่เธอไม่ต้องเป็นห่วงนะ ถึงฉันจะไม่ช่วยครอบครัวเธอก็จริง แต่ฉันจะช่วยเธอ เธอไปหาเช่าคอนโดอยู่นะ ฉันจะออกค่าเช่าให้เธอเอง จนกว่าเธอจะตั้งตัวได้
จริงเหรอ ขอบใจมากเลยนะลูกหมูที่ช่วยฉัน
อืม เธอไม่ได้ผิด ทำไมฉันจะไม่ช่วยล่ะ
บีม แล้วบ้านเราล่ะใครจะจ่ายแม่ไม่อยากโดนยึดบ้านนะลูก
นั่นน่ะสิคะพี่บีม
แม่ก็ให้อยู่กับแฟนช่วยจ่ายก็แล้วกันนะคะ หนูเหนื่อยมามากพอแล้วค่ะ
บีมทำไมพูดอย่างนั้นล่ะลูก
พี่บีม
ลูกหมู ฉันขอโทษด้วยนะ
ไม่เป็นไรหรอก ฉันโอเค ไปไปกันเถอะ
บีมบีมบีมกลับมาก่อนลูกบีมเฮ้ยเดี๋ยวมาแบบนี้เราจะทำยังไงกันดีล่ะลูก
พี่เดียวอย่าขอไปอยู่กับพี่เดียวได้ไหม
ให้แม่ไปอยู่ด้วยนะ
เออแต่ผมไม่มีบ้านนะครับคุณแม่ผมเช่าหออยู่กับเพื่อน
อ้าวแล้วแบบนี้เราจะทำยังไงล่ะ
หยกไม่อยากนอนข้างถนนนะคะคุณแม่
บีมบีมกลับมาก่อนลูกอย่าทิ้งแม่ไป
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน